ผมโดมรกตโกมลบุตรนะครับก็ในฐานะเป็นผู้บรรยายใน Road to Tokyo สองพันยี่สิบ วันนี้ครับ ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่เราวิ่งกันมาเนี่ยสามสิบสี่วันแล้วนะครับแล้วก็ด้วยมาตรการนะฮะของแต่ละจังหวัดในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องวิ่งโดยใช้มาแชลแล้วก็ทีมงานของเรา ลงไปวิ่งโดยที่ไม่มีประชาชนคนอื่นเข้ามาวิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเพราะเราก็ได้แนะนำทีมงานของเราไปด้วยในแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายว่าเฮ้ยแต่ละคนทำงานอะไรแต่ละคนก็ได้ออกมาส่งกำลังใจนะครับให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยโดยวิ่งคนละหนึ่งกิโลซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเอาบรรยากาศการบรรยายเนี่ยสนุกสนานมากเลยนะครับก็เฮฮาปาร์ตี้กันไปคนดูก็ได้รู้จักนะฮะสำหรับทีมงานของเราว่ามีใครบ้างนะฮะซึ่งก็บอกได้เลยว่าทุกคนน่าจะ happy ในการที่จะได้ออกมาอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับนอกจากจะทำงานข้างหลังอย่างเดียวแล้วนะครับวันนี้ ผมว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ทีมงานของเราหัวใจพองฟูคือได้ทำงานไปด้วยแล้วก็ได้ส่งแรงใจไปถึงนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะสู้ศึกในโอลิมปิกเกมช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงสิงหาคมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ